ที่ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับพอดีโทรศัพท์ผมมีปัญหานะครับอัดคลิปอะไรก็เลยมาถ่ายอยู่บ้านครับ วันนี้เอาเจ้าริ้วไงออกไปต่อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม นี่ครับถือข้อนี้ครับ เจ้าริ้วไงไปนั่นกอ่า ตัวไม้นะครับที่น้องกลครับพี่น้องไปสามเทียครับเทียนี้ทีที่สามแล้วนะครับเอานกต่อไปสามตัวแล้วนะครับ มันนี่ก็เลยเทียแรกเอาเจ้าบิ๊กซี่ไป บ่เขาหวมเลยครับเจ้าสองกับเจ้าลองค้ำกับไปครับตัวที่สามเจ้าเลี้ยวเนี่ยแหละครับผม อ่ารอบบ่หันกับรอบนี้กับบนนี่ครับพี่น้องนะครับบนเพิ่นนะครับเพิ่นได้ครับสิถ้วยเหล่าขาวเพิ่นขวดหนึ่งครับเมื่อสอบเพิ่นบ่เห็นผิดหวังครับพี่น้องครับ ตะปูเพิ่นจัดให้แล้วครับ ครับผมเอาเราสิ เอา จะได้มาพี่น้องเบิ่งครับ อันนี้เจ้าเจ้าดาวลุงนี่ครับนี่ เอาไปเอาไปออกไปว่าหันแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่ครับออกมาก่อน เจ้าเลี้ยวเนี่ยเอาไปใส่ไปตั้งหกโมงครับพี่น้อง นะครับเอาไปไปใส่ตั้งหกโมง ใส่แล้วไปวัดครับไป อ่าถวายถวายอาหารเสาอ่าพระพระเจ้าพระสงฆ์อยู่ครับมื้อเช้านี่นี่ครับ อ่าตัวตนเจ้าเลี้ยว นะครับผม อ่าถือว่าเจ้าเลี้ยวเห็ดแต้มแรกหลังจากท้ายขนเต็มครับ ครับ อ่านี่ครับคือข้อนี้เราพี่น้องเหยียบในครับนี่ครับนี่ ผมเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปโทรศัพท์ผมมีปัญหาครับถ่ายรูปบ่ได้ครับพี่น้อง แล้วเป็นหยังครับถ่ายได้ก็ได้บ่กี่ภาพไหมครับมาถึงวิดีโอก็บ่ได้ นี่ครับตัวตนเฉลยครับ มาหันไปพ่อ ปูสุดเพิ่นยืนฝ่อให้พอดีครับเพิ่นว่าเพิ่นเอาลงมาเป็นมาสั่นเห็นตะโดนหรอล่ะว่าซั่นว่าเพิ่นเอาข้วยไปลามครับพี่น้อง เอาลงมาเป็นหมุนเสามาเป็นครับเปิดเลยเพิ่นบ่ได้เอาลงให้นะครับเพิ่นเอามันดินจนนอนเหมือนแห้งว่าซั่น นะครับนี่ครับตัวตนเฉลยครับพี่น้องครับ นะครับ ว่าแม่นว่าเอานก อันอยู่นี่มาตัวกันนี่พี่น้องเด้อได้สดๆร้อนๆครับ นี่ครับ เนี่ยครับพี่น้อง เสียงไงข้าล่มครับตัวไม้เลยครับ ครับ เลยได้พอ ครับผมนี่เลยก็จะไปใส่กรงน้องพี่น้องเด้อ